วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาในกรณีที่เกี่ยวกับสินสมรสนะครับ ว่า สินสมรสเนี่ยถ้ามีชื่อของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วคู่สมรสฝ่ายนั้นเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนเนี่ยทำได้หรือไม่ แล้วคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งจะทำยังไงครับเรามาดูกันนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1474 เนี่ย วางหลักไว้ว่าสินสมรสได้แก่ 1 ทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรส ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือรายได้จากการประกอบธุรกิจ หรือว่าเป็นที่ดินหรือรถยนต์ ถือว่าเป็นสินสมรสหมดนะครับ กรณีที่ 2 เป็นทรัพย์สินที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาโดยพินัยกรรม หรือโดยการยกให้ที่ทำเป็นหนังสือ เมื่อพินัยกรรมหรือหนังสือยกให้นั้น ระบุว่าให้เป็นสินสมรส หากไม่ระบุ เป็นสินส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ต้องระวังต้องแยกกัน ส่วนกรณีที่ 3 คือดอกผลของสินส่วนตัว เช่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเงินฝากอยู่ที่ธนาคารก่อนสมรสก้อนหนึ่ง ดอกผลที่ได้มาอันนี้เป็นสินสมรส ส่วนเงินต้น ยังคงเป็นสินส่วนตัวอยู่นะครับ ส่วนวิธีการจัดการสินสมรสเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1476 บอกว่าการจัดการสินสมรสเนี่ยใน 8 กรณี กฎหมายวางหลักไว้ว่าคู่สมรสต้องจัดการร่วมกัน หรือได้รับความยินยอมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ ประเด็นสำคัญหรือสาระสำคัญ เช่น ยกตัวอย่างเช่น เป็นที่ดิน นะครับ เป็นที่ดินที่จะไปจำนองจำนำเนี่ย กรณีเนี้ยถือว่าเป็นทรัพย์สินสำคัญ นะครับ ต่อไป ถ้าการฝ่าฝืน คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่าฝืน ในการ จัดการสินสมรสไปฝ่ายเดียว โดยไม่ให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งยินยอมผลเป็นยังไง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1480 ก็วางหลักไว้ว่าหากคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจัดการไปเพียงฝ่ายเดียว โดยไม่ได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถฟ้องเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้ เว้นแต่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง ให้สัตยาบันคือยินยอมหรือยอมรับนะครับ อันนี้เป็นการให้สัตยาบัน หรือบุคคลภายนอกผู้ที่มา ซื้อสินสมรสหรือได้สินสมรสนั้นไปได้มาโดยสุจริตแล้วเสียค่าตอบแทน อันนี้ก็ฟ้องเพิกถอนไม่ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจมาดูตัวอย่าง ระหว่างสมรส มีสินสมรสมาเป็นที่ดิน ซึ่งที่ดินเนี่ยในโฉนดเนี่ยใส่ชื่อภรรยา แต่เพียงฝ่ายเดียว ระหว่างสมรสภรรยาเอาสินสมรสที่เอาที่ดินแปลงนี้ไปขายแต่เพียงฝ่ายเดียวโดยสามีไม่ยินยอม โดยไปแอบขายให้กับเพื่อนซึ่งเป็นบุคคลภายนอกในราคาถูกเพื่อนก็รู้ว่า แอบมาขายฝ่ายเดียวก็รับซื้อไว้ในราคาถูกเพราะเป็นของถูกผลเป็นยังไงครับ ผลก็คือคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งสามีเนี่ยสามารถฟ้องต่อศาลให้เพิกถอนนิติกรรมซื้อขายเอาที่ดินนะกลับมาเป็นสินสมรสได้เหมือนเดิมถามว่าบุคคลภายนอกต่อสู้ได้ไหมครับไม่ได้เพราะรู้เห็นกับฝ่ายภรรยาถือว่าไม่สุจริตนะครับกรณีนี้ฟ้องเพิกถอนได้จำไว้นะครับสินสมรสการจัดการสินสมรส ใน8กรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้เนี่ยต้องจัดการร่วมกันระหว่างสามีภรรยาหากฝ่าฝืนคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องเพิกถอนได้ครับสุดท้ายนี้หากท่านใดมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านกฎหมายหรือต้องการได้รับคำปรึกษาสามารถมาขอรับคำปรึกษาได้ฟรีที่สายด่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดที่เบอร์1157ครับสวัสดีครับ